ได้ไปเดินเอ่อเล่นกันสวยไหมโค้ชอาจารย์ด่วนเจนชำนาญแล้วก็พี่นัทก็ได้ให้ความประเด็นก็คือเราเก็บรายละเอียดของเรามากขึ้นนะครับเมื่อวานดูฝึกซ้อมพี่ๆก็ให้การช่วยเหลือนะมานวดมาผ่อนคลาย มีเอ่ออยู่ในกลุ่มของ Learning and Development นะครับอยู่ในกลุ่มมาคราวนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นใช่ไหม เห็นไหมครับ
โอเคเริ่มประชุม เหมือนเดิมหมด นะครับตัวอื่นเหมือนเดิมหมดเพราะฉะนั้นนะดูลักษณะโครงสร้างลักษณะการเล่นของเขานะครับก็จะนำไปใช้นะโอเคครับ ดูของเรานะทำใจเอานะครับ เนี่ยลูกี้เขียวกับผู้เกิด action เราไปอ่ะมัน มันไม่สามารถ control บอลได้อ่ะมันก็ลำบากนะครับ
เพราะขึ้นขึ้นขึ้นเหมือนแบบไม่ตีอ่ะแต่ timing ในการขึ้นเนี่ยโอเคถือว่าใช้ได้แต่ว่าจังหวะในการตีหรืออะไรมันมัน
อืม
มันไม่ค่อยดีมันก็เลยหลังๆมันก็เลยเขาก็ไม่พะวงมันเลยไป
หนึ่งผู้ตัดถูกไหมถ้าผู้ตัดรองเนี่ย บอลเนี่ยเขาจะตีลักษณะนี้เยอะมาก นะกับเรานะครับ เกือบ